สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับซึ่งเราพบกันเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันเสาร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลสิบแห่งนี้ครับ ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับการช่วยเหลือให้การดูแลซึ่งกันและกันถือว่ามีความสำคัญนะครับการดูแลตนเองเท่ากับการดูแลสังคมไปไหนนะครับอย่าลืมนะครับในเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆและเว้นระยะห่างนะครับ นี่คือความห่วงใยซึ่งกันและกันเอาละครับในช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. صدق الله العظيم.
รายการของเราได้เคยพาท่านผู้ชมนะครับไปชมเกี่ยวกับเรื่องบาติกนะครับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ในขณะเดียวกันนะครับบริเวณปริมณฑลใกล้กรุงเทพมหานครของเราก็มีแหล่งทำบาติกเหมือนกัน ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปที่จังหวัดนนทบุรีครับเพื่อที่จะไปดูวิถีชีวิตของการทำผ้าบาติกที่นั่นในช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ
อัญญะโซฟิยะห์วัญญาเล หรือเรียกกันทั่วไปก็ลัดดาบาติกค่ะ แรงบันดาลใจก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก็เป็นช่างตัดเสื้อผ้า เป็นมา สิบห้า ปีแล้วค่ะ เบื่อที่ว่าต้องไปซื้อผ้าตามท้องตลาด ก็ดูทีวี เอ่อ ศูนย์ฝึกอาชีพวัดบางพลัดนะคะ สอนวิชาชีพการทำผ้าบาติก ก็สนใจไปเรียน ก็ลองไปเรียนดู ก็คิดอยากจะว่า เออ เราอยากจะทำผ้าเองออกแบบเองออกสีเองลวดลายเองก็ไปเรียนมาค่ะเรียนมาประมาณหนึ่งปี พอเรียนมาแล้วก็มาสอนต่อในชุมชนนะคะ สอนกันแล้วก็รวมตัวกันจะไปก็ถึงเป็นกลุ่มแม่บ้านมีอยู่ยี่สิบห้าคน ถึงทุกวันนี้ค่ะ ก็ถ้าจดทะเบียนเป็นทางการตรงนี้ก็เกือบยี่สิบปีนะ แต่ทำจริงๆมาสามสิบกว่าปีสามสิบห้าแต่ว่าเรายังไม่ได้จดทะเบียน กลุ่มแม่บ้านตอนนี้เราจดก็เกือบยี่สิบปีแล้วได้มีทางบ้านเกตการนะคะก็คือให้เราอะ รวมตัวกันแล้วก็จะมีการสอนทำผ้าบาติกดอกไม้ใยบัวเขามีอุปกรณ์มาให้ มีอุปกรณ์การทำผ้าบาติกการทำดอกไม้ใยบัวมาให้สอนในชุมชนเนี่ยค่ะเป็นประมาณ สามเดือนค่ะ เอ่อสามสิบคนเป็นเวลาสามเดือนก็จะมีค่าเบี้ยเลี้ยงค่าอาหารกลางวันให้ ทำผ้าบาติกกับดอกไม้ใยบัวสองอย่าง พอสามเดือนไปแล้วแล้วก็แยกกันคนไหนทำผ้าก็ทำดอกไม้ใยบัวเครื่องปั้นดินเผาแปะไหมแล้วก็ทำขนม ปั้นสิบอยู่ข้างใน แล้วเราจะคัดแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ เอาไปทำที่บ้านด้วยแล้วก็แต่บาติกก็ต้องทำที่นี่ เพราะมันใช้ไฟเสียบเทียน ค่ะสร้างรายได้กับชุมชนก็คือเราจะ การทำงานของเราจะจ่ายเป็นชิ้นงานทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย อย่างทำผ้าบาติกเนี่ยค่ะมีตั้งแต่ผืนละสิบบาทถึงผืนละสองร้อยบาทก็ดีมากเลยนะคะเพราะในเกาะเกร็ดเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีผ้าบาติกที่นี่ที่เดียวค่ะ ส่วนมากกิจกรรมที่จะทำก็จะมีการมาทำผ้าบาติก เอ่อมาเป็นครอบครัวหรือมาเป็นคณะท่องเที่ยวก็จะมีตัวอย่างให้ดูแล้วก็บางทีนักท่องเที่ยวเขาจะถามว่าสอนไหมบอกว่าสอนให้ฟรีค่ะแต่ว่าเสียค่าอุปกรณ์เฉยๆหนึ่งร้อยบาททำแล้วได้ชิ้นงานไปเลยส่วนมากจะมาเรือแล้วก็เราจะมีแผนท่องเที่ยวอยู่ใน เอ่อในแผนที่บ้านผ้าบาติกทุกจุดจะมีบอกแต่ละจุดแต่ละจุดจะมีบอก แล้วก็เรามีลงเฟซลงไลน์จาก นักศึกษาที่มาทำกิจกรรมนี้ก็ไปทำลงให้ในโทรศัพท์ลงใน YouTube ลงในหลายๆอย่างค่ะ ก็ด้วยปากต่อปากด้วยแล้วก็จากนักท่องเที่ยวที่มาดูงานเข้ามาดูงานก่อนแล้วก็ไปทำกิจกรรมมามาสอนมาติดต่อแล้วก็ให้ทัวร์ลงมาทำกิจกรรมที่นี่ คือเราสอนวิชาชีพแล้วมันมีที่ขายใช้บ้านของเราเองพอดีนี้ไม่ได้มีครอบครัวแกะห้องแกะอะไรรื้อออกแล้วคือเราสอนวิชาชีพแล้วไม่มีที่ขายเนาะมันก็ประโยชน์ไม่เกิดก็ใช้บ้านเราเอง เป็นที่ขายและเป็นกลุ่มแม่บ้านจดทะเบียนกลุ่ม ตรงนี้ก็จะมีการส่งเสริมอาชีพและรายได้จะมีหลายๆครอบครัวที่ได้ได้จาก ใช้เวลาว่างอยากให้เป็นประโยชน์อย่างเช่นเอ่อแม่บ้านที่โรงเรียนเปิดเขาจะพายเรือไปส่งนักเรียนข้ามฝั่งเรียนรุ่งเรืองเรียนไทยเอกเรียนธรรมิสลามพอเขาไปส่งเรียบร้อยเขาก็ เอาเรือมาจอดที่บ้านแล้วก็มาทำกิจกรรมที่นี่ ที่บ้านเนี่ยค่ะคนทำผ้าบาติกทำขนมทำอะไร แล้วก็พอได้เวลาโรงเรียนเลิกเขาก็พายเรือไปรับแล้วก็เข้าบ้านเข้าคลองไปบ้านชุมชนมุสลิมตรงนี้ค่ะตรงเป็นหมู่ที่สามวิถีชุมชนตรงนี้ก็สมัยก่อนจะมีพงพางกลางน้ำนะตอนหลังเนี่ยเรือใหญ่เยอะเรือบรรทุกสินค้าบรรทุกอิฐหินดินทรายเยอะมากเลยเขาก็ให้รื้อออกให้เอาพงพางออกแต่วัฒนธรรมวิถีชีวิตเราก็ยังเป็นดั้งเดิมอยู่หาหากุ้งหาปลาด้วยการลอยไข่ตกเบ็ด แล้วก็ ตอนนี้ปลามันก็เนาะเริ่มน้อยบ้างแล้วก็ไปเรียนวิชาชีพก็มาเปิดเนี่ยค่ะมาสอนในชุมชนแล้วก็เปิดบ้านโอท็อปแล้วก็ กิจกรรมก็ถึงทุกวันนี้ ขอฝากกลุ่มอาชีพสหกรณ์ศิลปะประดิษฐ์หรือเรียกกันง่ายๆกับบ้านผ้าบาติกที่ในจังหวัดนนท์หรือในเกาะเกร็ดจะมีที่นี่ที่เดียวค่ะ บ้านผ้าบาติกเกาะเกร็ดเนี่ยค่ะมีโอกาสก็เชิญมาเที่ยวได้นะคะ ค่ะ
ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า การให้ความร่วมมือกับหน่วยราชการและสำนักจุฬาราชมนตรีในการประกอบศาสนกิจถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะเป็นการป้องกันและลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้น้อยลง ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งในการปฏิบัตินะครับการสวมหน้ากากอนามัยใส่ใจการล้างมือถือระยะห่างเดินทางเมื่อจำเป็น เน้นการฉีดวัคซีน เราจะร่วมขอดุอาด้วยกันนะครับเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกันครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงวิถีสนทนานะครับในรายการวิถีธรรมวิถีไทยความต่อเนื่องนะฮะจากการที่เราพูดคุยเรื่องศูนย์พักคอยนะครับในกรุงเทพมหานครนะครับแล้วตอนนี้มีอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่บริเวณบางอ้อนะครับซึ่งใช้โรงเรียนบางอ้อศึกษามาทำศูนย์พักคอยหรือศูนย์พักพิงนั่นเองนะฮะเราจะร่วมพูดคุยกับท่านคณะกรรมการศูนย์พักพิงแห่งนี้นะฮะว่ามีแนวคิดอย่างไรนะครับในการเดินหน้านะฮะซึ่งมีความร่วมมือกับส่วนไหนบ้างซึ่งตอนนี้อยู่ในระบบซูมกับเราแล้วนะครับคุณอดุลโยธาสมุทรกรรมการศูนย์พักพิงบางอ้อครับสลามอะลัยกุมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมครับท่านอาจารย์และท่านผู้รับชมรับฟังรายการทุกท่านครับ
ครับผมฮะจาก ภาวะการนะครับในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็มีหลายชุมชนหลายที่นะครับที่พยายามช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนที่ ติดเชื้อโควิดนะครับ สิบเก้าเนี่ยนะฮะให้ได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นและบางอ้อก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะที่ทำศูนย์พักคอยหรืออาจจะเรียกว่าศูนย์พักพิงก็ได้นะครับก่อนอื่นอยากให้พูดถึงวิถีหรือบริบทนะฮะของชุมชนแห่งนี้ซะก่อนนะครับท่านอาจารย์อดุลครับว่า วิถีชีวิตวิถีชุมชนที่นี่เป็นอย่างไรบ้างครับโดยสรุปครับ
ครับก็มัสยิดบางอ้อเป็นชุมชนของพี่น้องมุสลิม ที่เราได้รับการขนานนามว่าแขกแพร ได้ตั้งรกรากที่นี่มาที่ตำบลบางอ้อนี้นานมากพอสมควรกว่าร้อยปี
ครับ
นะครับเรามีมัสยิดที่เป็นศาสนสถานของมุสลิมอยู่สองแห่งคือมัสยิดบางอ้อและมัสยิดดารุลเอซานนะครับซึ่งอีกยี่สิบสามศาสนสถานนั้นเป็นของพี่น้องชาวไทยพุทธครับ
อืม
พี่น้องมุสลิมบางอ้อก็พักพิงอาศัยอยู่รายรอบมัสยิดนะครับโดยเดิมประกอบอาชีพค้าขายไม้สูงก็จึงเป็นผู้ที่มีความชำนาญในเรื่องงานไม้ปัจจุบันนี้ก็ประกอบอาชีพนี้ลดน้อยลงและมีสมาชิกเป็นในชุมชนของสับรุษประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ ท่านพักพิงอยู่รายรอบมัสยิดประมาณห้าร้อยท่านนะครับแล้วก็รวมกับมัสยิดดารุลเอซานก็จะตกที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย ท่านครับ ในส่วนของสองมัสยิดนี้ก็เป็นบริบทหนึ่งที่ได้มีบทบาทช่วยเหลือ
อืม
ทำหน้าที่ให้แก่สังคมแล้วก็ใช้ศาสนธรรมในการช่วยดูแลวิถีชีวิตของพี่น้องมุสลิมและก็พี่น้องที่อยู่ในบริบทใกล้เคียงกันครับ
ครับผมฮะนั่นก็คือ ชุมชนโดยภาพกว้างนะฮะของ ชาวพี่น้องบางอ้อนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจากที่นี่เนี่ยศูนย์พักคอยหรือศูนย์พักพิงนะ ก็จะมีมัสยิดมีวัดมีโรงเรียนนะครับแต่ที่บางอ้อนี้เลือกใช้โรงเรียนนะฮะเป็นสถานที่ที่ทำศูนย์พักคอยหรือศูนย์พักพิงของพี่น้องนะผู้ติดเชื้อเนี่ยนะฮะอยากให้ พูดถึงแนวคิดว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเลือกโรงเรียนมาเป็นสถานที่ที่ใช้สำหรับเป็นศูนย์พักคอยของพี่น้องครับ
ในส่วนแรกก็คือโรงเรียนบางอ้อศึกษานั้นเป็นสถานศึกษาของเอกชนซึ่งในช่วงนี้ไม่ได้เปิดดำเนินการด้วยสถานการณ์โควิดเป็นการสอนในระบบออนไลน์
อืม อืม ครับ
เราจึงเห็นว่าสถานที่ของโรงเรียนนั้นมีความเหมาะสมกับการที่จะทำเป็นศูนย์พักพิงหรือศูนย์พักคอย
อืม
และอีกส่วนหนึ่งนั้นโรงเรียนอยู่ห่างจากตัวบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในระยะที่มากพอสมควร
อืม
ถ้าหากเราไปสร้างศูนย์ไว้ในใจกลางบริเวณมัสยิดก็ยังเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อคนที่อยู่รายรอบมัสยิดนะครับซึ่งความหนาแน่นของประชากรนั้นมีหลังคาเรือนที่เชื่อมต่อกันเป็นจำนวนมาก โดยได้รับความอนุเคราะห์การสนับสนุนจากมูลนิธิบางอ้ออิสลามมูลนิธิดำรงผล
อืม
ซึ่งเป็นผู้ที่กำกับดูแลพื้นที่นั้นเห็นควรว่าสถานที่แห่งนี้เหมาะเจาะที่จะทำประโยชน์ให้แก่สังคมโดยภาพรวมได้นะครับมัสยิดจึงได้ประสานร่วมกันและก็ขอโอกาสที่จะให้สถานที่แห่งนี้ได้เป็นที่ที่เยียวยาดูแลพี่น้องของเราแล้วก็ไม่ห่างไกลจากตัวบ้านพักอาศัยที่เขาอยู่รายรอบแห่งนี้
อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่จะทำให้บริบทของศาสนาอิสลามหรือเสียงการประกาศในเรื่องของการละหมาดและอื่นๆนั้นสะท้อนมาถึงบริเวณที่พักแห่งนี้
อืม
แล้วก็มีความเป็นสัดส่วนมีความร่มรื่นนะครับมีพื้นที่กว้างมากพอที่คนพักพิงในนี้จะได้มีพื้นที่ในการเคลื่อนไหวออกกำลังกายนอกเหนือจากการพักพิงอยู่ในห้องในยามวิกาลแล้วครับ
อืม อืมครับผมฮะก็เหตุผลหนึ่งนะครับที่สำคัญซึ่งใน ชุมชนของบางอ้อนี่มีทั้งมัสยิดมีทั้งโรงเรียนแล้วก็อย่างที่ท่านได้บอกนะครับโรงเรียนนะก็มีที่มาของมูลนิธินะที่ช่วยกันสนับสนุนก็จึงเป็นข้อสรุปว่าเอ๊ะน่าจะใช้โรงเรียนเพราะว่าในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงการปิดเรียนหรือว่าต้องเรียนออนไลน์กันด้วยนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะฮะ ก็หมดความกังวลของพี่น้องประชาชนคนรอบข้างเพราะว่าเป็นแอเรียที่ค่อนข้างจะสะดวกแล้วก็กว้างขวางนะฮะ ขั้นตอนการทำเนี่ยรูปแบบเราเป็นยังไงให้อยากให้ช่วยอธิบายแล้วก็เราได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานไหนบ้างครับ
ครับในการเริ่มต้นนั้นต้องขอขอบพระคุณกรุงเทพมหานครท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านศักดิ์ชัยบุญมานะครับพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสำนักงานเขตบางพลัดและศูนย์บริการสาธารณสุขสามสิบเอ็ดที่ได้เป็นผู้ที่ให้แนวคิดและให้ความคิดเห็นว่าถ้าเราสามารถสร้างศูนย์พักพิงหรือศูนย์พักคอยโดยแยกคนป่วยออกจากครอบครัวสักระยะหนึ่งนะครับในพื้นที่ที่เหมาะสมโล่งโถงและก็สะดวกสบายนั้นก็จะเป็นโอกาสที่จะทำให้เขาเหล่านั้นได้หายจากอาการป่วยและป้องกันให้เครือญาติของเขานั้นไม่ต้องรับผลกระทบจากการแพร่กระจายของเชื้อในระหว่างอยู่พักร่วมกันภายใต้หลังคาเรือนเดียวกัน
อืม
นะครับการเริ่มต้นดังกล่าวนั้นจึงเป็นที่มาของมัสยิดทั้งสองแห่งได้ประสานกับองค์กรภาคีอันประกอบไปด้วยมูลนิธิบางอ้ออิสลามมูลนิธิดำรงผล มูลนิธิท่านน้อยท่านขีบมูลนิธิรามฤทธิไกรมนจิตมูลนิธิมัสยิดดารุลเอสซานมูลนิธิการกุศลท่านเลื่อนมูลนิธิคุณยายอินนะครับแล้วก็คณะกลุ่มแพทย์มุสลิมบางอ้อซึ่งมีอยู่ประมาณสิบท่านร่วมด้วยชุมชนแล้วก็จิตอาสาได้ร่วมกันคิดว่าถึงเวลาที่เราควรจะมีบทบาทในการช่วยสังคมในการรวมกันเป็นเป็นก้อนเดียวกันในการช่วย
อืม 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 อืม
ซึ่งจะทำให้การช่วยเหลือเหล่านี้ได้รับความสะดวกแล้วก็ครอบคลุมไปถึงทุกๆปัญหาครับกระบวนการจัดการดังกล่าวนี้ก็ได้ใช้เวลาในการศึกษาเตรียมการมาพอสมควรนะครับเมื่อเกือบประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมานั้นแล้วเราก็ได้โอกาสในการเริ่มปรับปรุงพื้นที่โดยแบ่งพื้นที่ให้มีรั้วรอบขอบชิดเพื่อป้องกันให้คนที่ยังใช้พื้นที่ในการมาโรงเรียนนั้น
อืม
ปลอดภัยแล้วก็สบายใจตลอดจนคนรอบข้างก็ไม่ต้องกังวลจะมีรั้วสูงประมาณสามเมตรปิดรอบพื้นที่สำหรับผู้พักพิงด้านในนะครับกระบวนการจัดการเหล่านี้ก็เริ่มต้นด้วยการปรับสภาพพื้นที่ให้มีความเหมาะสม
อืม อืม
ได้รับความกรุณาจากกรุงเทพมหานครโดยท่านรองผู้ว่าจัดหาเตียงมาให้จำนวนหนึ่งคือสามสิบเตียงนะครับและเราก็จัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวเนื่องอื่นๆสมทบกันต้องขอขอบพระคุณจริงๆแล้วทุกๆภาคส่วนนั้นเป็นผู้มีบทบาทสำคัญนะครับเราได้รับการประสานจากองค์การเภสัชกรรมการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือโรงไฟฟ้าพระนครเหนือตลอดจนพี่น้องมุสลิมและพี่น้องที่ไม่ใช่มุสลิมอีกหลากหลายท่านนั้นส่งแรงสนับสนุนเข้ามาเพื่อให้เราได้ทำภารกิจนี้
อืม อืม อืม
การตั้งเป้าหมายของเราเนี่ยก็คงใช้ศูนย์นี้อย่างน้อยที่สุดให้ให้สถานการณ์เบาลงภายในสิ้นปีนี้ ซึ่งเรามีพื้นที่รองรับในเบื้องต้นขนาดนี้เนี่ยเป็นจำนวนยี่สิบเตียงนะครับแยกเป็นสุภาพบุรุษสิบเตียงสุภาพสตรีสิบเตียงและแยกพื้นที่กันอย่างปลอดภัยนะครับ
อืม อืม
ถ้าเราบริหารจัดการตามความคิดนี้เราก็จะสามารถรองรับผู้คนหรือคนป่วยได้ประมาณเกือบสองร้อยเตียงในระยะเวลา สี่ถึงห้า เดือนต่อจากนี้ครับท่าน
อืมครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้แนวคิดนี้เริ่มมาจากหลายมูลนิธินะที่มีการรวมตัวกันกับกลุ่มพี่น้องมุสลิมตอนนี้อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะ
ครับ
ดำเนินการโดยกลุ่มพี่น้องมุสลิมบางอ้อและถ้าหากว่าผู้ที่จะมาเข้าศูนย์พักคอยหรือพักพิงแห่งนี้เนี่ย
ครับ
จำเป็นหรือมีเงื่อนไขไหมว่า จะเป็นมุสลิมเท่านั้นหรือว่าสามารถที่จะเข้ามาได้จะเป็นมุสลิมหรือไม่ก็ตาม เงื่อนไขเรามียังไงฮะ
ในประเด็นของเราจริงๆแล้วที่ตั้งใจคือการเกื้อหนุนต่อสังคมบางพลัด
อืม
ในในบริบทที่ใกล้เคียงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ครับ
เพื่อให้เขาเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือไม่ก็ตามนั้น
อืม
ได้มีสถานที่ซึ่งในบ้านก็อาจจะอึดอัดสำหรับการอยู่สำหรับคนป่วยกับคนปกติ
ครับ
ถ้าเราพร้อมเราก็ยินดีที่เขาจะเข้ามาอยู่ร่วมกันในพื้นที่แห่งนี้
อืม อืม
เพียงแต่ว่าเราได้พยายามนำบริบทของศาสนาบำบัด หรือการใช้ศาสนธรรมของศาสนามาแทรกให้แก่ผู้ที่กำลังพักพิงในส่วนของพี่น้องที่อาจจะไม่ใช่มุสลิมก็อาจจะได้มีโอกาสเรียนรู้จากมุสลิมหรืออิสลามไป
อืม ครับ อืม อืม
ในเวลาที่มีมิตรของเขาเป็นมุสลิมอยู่ในสถานที่เดียวกันนะครับเจตนารมณ์เหล่านี้เนื่องจากเดิมนั้นพี่น้องมุสลิมเมื่อไปพักยังศูนย์พักคอยหรือโรงพยาบาลสนามในหลายแห่งก็มีความอึดอัดใจในเรื่องของอาหารที่จะบริโภค
อืม อืม
ในส่วนของศูนย์แห่งนี้ก็จะพยายามจัดทำอาหารฮาลาลแต่อาหารนี้เป็นอาหารที่ทานได้ทั้งพี่น้องมุสลิมและก็พี่น้องที่เป็นผู้นับถือต่างศาสนิกที่จะใช้บริโภคได้เหมือนกันเป็นอาหารที่สะอาดภัยและก็
อืม อืม
ดีสำหรับคนป่วยทุกๆคนครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ชัดเจนนะครับเราอยู่ร่วมกันในสังคมผู้วัฒนธรรมเป็นคนไทยด้วยกันอยู่ในเขตเดียวกันนะครับก็คือเขตบางพลัดไม่ว่าใครจะเป็นผู้เริ่มต้นศาสนาใดก็ตามแต่สังคมก็จะต้องอยู่ร่วมกันนะฮะในทุกศาสนา
ครับ
ก็มีการช่วยเหลือกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ศาสนาบำบัดนะก็เป็นสิ่งที่ดีนะเป็นการเรียนรู้ร่วมกันนั่นเองเพราะฉะนั้นผู้ที่จะเข้าศูนย์แห่งนี้เนี่ยเราจำกัดไหมครับว่าจะต้องเป็น ผู้ป่วยสีเขียว สีเหลืองหรือว่าสีแดงยังไงหรือเรามีข้อจำกัดยังไงแบบไหนบ้าง
คือสิ่งที่เราจัดตั้งศูนย์พักพิงหรือศูนย์พักคอยหรือศูนย์แยกกักชุมชนนี้เป็นลำดับที่สามที่เราเรียกเซมิ
อือฮึ ครับ
ซี ไอ หรือเป็นศูนย์ที่แยกกักในชุมชน
อืม
ซึ่งรับคนป่วยที่ได้รับผลการตรวจเบื้องต้นเช่น เอ ที เค เป็นบวก
อืม
นะครับหรือผู้ที่ได้รับผลรับรองจากแลบว่าเป็นผู้ที่มีเป็นติดเชื้อ
อือฮึ
เราก็ยินดีต้อนรับท่านเหล่านี้เพื่อออกพักพิงในระยะเวลาเพียง
อืม
สิบถึงสิบห้า วันเท่านั้นเอง
อืม
นะครับ โดยเกณฑ์อายุของคนตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปแต่ไม่เกิน หกสิบ ปี ซึ่งต้องมี
อืม
ความเจ็บป่วยที่ไม่ได้รุนแรง
อืม
สามารถบริหารดูแลช่วยเหลือตนเองได้เพราะเราจะขอให้ท่านต้องเดินไปรับอาหารจากจุดที่นำส่งอาหาร
อืม
แล้วก็มีพื้นที่ให้ออกกำลังในการเดินพักผ่อน สำหรับคนป่วยที่อาการเหนือกว่าสีเหลืองไปแล้วเนี่ยมันอาจจะเกินความสามารถของเราโดยตรง
อืม
นะครับแต่ในกระบวนการเนี่ยศูนย์บริการสาธารณสุข
อืม
สามสิบเอ็ด กับเขตบางพลัดเนี่ยจะเฝ้าติดตามอาการร่วมกับการจัดการของศูนย์ซึ่งในยามวิกาลเนี่ยคุณหมอหรือแพทย์มุสลิมในพื้นที่เมื่อนำโดยหมอกสิดิษฐ์ศรีสง่าและอีกหลายๆคุณหมอนะครับคุณหมอมาตาเอศรีมาลิกคุณหมอซิดดิกวงเสงี่ยมนะครับอาจจะเอ่ยชื่อไม่ครบแต่คณะแพทย์เนี่ยจะช่วยเฝ้าดูอาการในยามวิกาลให้
อืม อืม
ว่ามีความจำเป็นต้องดูแลหรือการส่งต่อหรือไม่อย่างไร
อืม
นะครับเรามีอุปกรณ์เครื่องทำออกซิเจนไว้ประจำห้องพัก
อืม
หากกรณีที่รู้สึกว่าค่าของออกซิเจนต่ำกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในสัดส่วนที่คุณหมอแนะนำว่าจะต้องเพิ่มออกซิเจนนะครับสิ่งเหล่านี้เราจะใช้ระบบติดต่อโดยใช้โทรศัพท์ออนไลน์ถึงกันเป็นกลุ่มนะครับเพื่อเฝ้าดู
ครับ
คนป่วยเนี่ยทุกวันก็จะรายงานอุณหภูมิตัวเอง ความชีพจรนะฮะแล้วก็ ค่าออกซิเจนในเลือดนะครับและอื่นๆที่เป็นตารางบันทึกส่งมาทุกเช้าและเย็น ทางศูนย์สามสิบเอ็ดกับศูนย์ปฏิบัติการหรือศูนย์พักคอยพักพิงของเราเนี่ยก็จะได้รับผลการตรวจค่าเหล่านี้เป็นรายวันนะครับเพื่อเป็นสถิติในการดูแล
ครับ อืม ครับผม
คนป่วยครับ
ครับผม ฮะก็เป็นอีกหน่วยหนึ่งนะครับของสังคมที่พยายามจะช่วยเหลือกันนั่นเองนะฮะเอาละครับในช่วงสุดท้ายอยากให้คุณอดุลได้ฝากอะไรนะกับท่านผู้ชมนะในช่วงสถานการณ์โควิดนะฮะ
ครับก็ผมอดุลโยธาสมุทรในนามของน้องๆที่เป็นเลขานุการมูลนิธิทุกๆมูลนิธิที่เข้าร่วมปฏิบัติงานกันตลอดจนคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดทั้งสองต้องขอขอบพระคุณสำหรับความมีส่วนร่วมและมีน้ำใจจากทุกๆท่าน สถานการณ์โควิดนั้นในฐานะของมุสลิมก็ถือว่าเป็นบททดสอบอันยิ่งใหญ่บทหนึ่งไม่ว่าเราจะเป็นใครศาสนิกใดเราไม่อาจหลีกพ้นจากบททดสอบนี้ได้แต่พลังของการที่ท่านทั้งหลายยื่นไม้ยื่นมือกันคนละนิดคนละหน่อยนั้นจะเป็นพลังที่ทำให้คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนั้นมีพลังและรักษาตัวให้หายไวยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิถีแห่งการดำเนินชีวิตในสภาวะแบบนี้เนี่ยจะผ่านพวกเราไปโดยเร็วที่สุดหากเราได้เริ่มต้นจากจุดเล็กๆในตัวมัสยิดหรือในวัดหรือในศาสนสถานแห่งใดก็ดี เราเชื่อว่าชีวิตทุกชีวิตนั้นมีค่ามีความสำคัญแล้วก็เป็นคนสำคัญของครอบครัวครับเราเสียสละตนเองนิดเดียวในส่วนที่เรายังพอจะให้ได้เราก็ยื่นไม้ยื่นมือกันครับเราเชื่อว่า
ครับ
สุดท้ายพวกเราเองก็จะมีรอยยิ้มและกลับมาพบกันในสภาพที่เป็นสุขร่วมกันครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้นะฮะในช่วงวิถีสนทนาต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณอดุลโยธาสมุทรนะครับซึ่งเป็นคณะกรรมการนะครับศูนย์พักพิงบางอ้อที่ได้มาให้ข้อมูลกับเราด้วยคำขอบพระคุณนะครับสลามุอะลัยกุมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมทุกท่านครับ
ครับท่านผู้ชมครับเราจะเห็นว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยของสังคมนะครับที่พยายามช่วยกันนะฮะในสถานการณ์แบบนี้และผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายที่นะครับถ้าหากว่าเรามีโอกาสนะครับเราจะติดตามสิ่งเหล่านี้มาฝากกับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ในช่วงนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ เราจะเห็นได้ว่าในสังคมพหุวัฒนธรรมในเมื่อมีความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตามก็มีความร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกันเหมือนกับชุมชนบางอ้อที่เราได้พูดคุยนะครับว่าเราได้เริ่มดำเนินการและการช่วยเหลือสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเอง และนี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยซึ่งพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันเสาร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ในสังคมทุกวันนี้ถ้าหากว่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันต่างคนต่างไม่ยอมกันก็จะเป็นปัญหาแต่ถ้าหากว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสงบนิ่งและหยุดเสียเหตุการณ์ต่างๆก็คงจะสงบด้วยดี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า บุคคลใดที่สงบนิ่งไม่ตอบโต้ คือผู้ประสบความสำเร็จบันทึกโดยบุคอรี